สำหรับในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับ ไปดูกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มีการประกาศเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอให้ประชาชนนะครับ บริเวณประเทศไทยนะครับ ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงนะครับ รวมถึงระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากลมแรงและสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของ สภาพอากาศนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมได้ติดตามให้นะครับ มีอุณหภูมิเนี่ยหนาวเย็นนะครับ ลงนะครับ สองถึงสี่ องศาในทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ซึ่งตอนนี้เย็นลงทั่วประเทศนะครับ เย็นลงทั่วประเทศนะครับ ไปกันที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ สำหรับภาคเหนือเนี่ยนะครับ ก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกันเลยทีเดียว และประกอบกับมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอย ห้า องศาถึง สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็ประกอบกับมีลมแรงด้วยนะครับ สำหรับภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับ สองถึงสี่ องศา สำหรับยอดภูนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะครับ แปดถึงสิบสอง องศา อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศานะครับ ก็ขอให้พี่น้องภาคอีสานนะครับ สวมเสื้อกันหนาว แล้วก็ระมัดระวังอุณหภูมิอากาศเย็นที่ลดลงในช่วงนี้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ภาคกลางนะครับ ก็มีอากาศเย็นนะครับ ประกอบกับมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ก็เย็นลงทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพราะว่ามีมวลความกดอากาศมาจากแผ่ปกคลุมมาจากทางประเทศจีนตอนล่างนั่นเองนะครับ เข้ามาพัดปกคลุมประเทศไทยเกือบทั้งทั่วเลยนะครับ ในโซนด้านบนนะครับ ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นประกอบกับมีเกาะมีหมอกในช่วงเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นนะครับ ประกอบกับมีหมอกในช่วงเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับคลื่นในช่วงอ่าวไทยนะครับ ในช่วงภาคตะวันออกนะครับ ก็มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ สำหรับ คลื่นนะครับ ความสูงของคลื่นเนี่ยนะครับในทะเลอันดามันก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับสูงมากกว่าเมื่อวานนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มี ฝนฟ้าคะนองในทะเลนะครับก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ สำหรับสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับสำหรับบริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรอันนี้ก็ถือว่า ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วนะครับสำหรับสำหรับ ในช่วงอ่าวไทยนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับ ไปต่อกันที่สภาพอากาศของทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับได้แก่จังหวัดกระบี่ตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ และไปต่อกันที่ภาคสุดท้ายนะครับก็คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับได้แก่จังหวัดสงขลาปัตตานี และนราธิวาสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสสำหรับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับชาวไทยนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันเอาไว้ด้วยนะครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่า สภาพอากาศใน อีกเจ็ดวันข้างหน้าจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผม ขอไล่เรียงไปเปิด กราฟิกให้ดูว่า ในช่วงวันที่ นะครับ สิบหก สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็ เรือเล็กเนี่ยครับงดออกจากฝั่งนะครับก็ให้ดูอุณหภูมินะครับเอาไว้นะครับก็คืออุณหภูมิในช่วงนี้ มีอุณหภูมิลดลงในทุกภาคส่วนกันเลยทีเดียวลดลง สองถึงสาม องศานะครับจังหวัดที่อุณหภูมิลดลงมากที่สุดก็คือ อ่าทางภาคอีสานนะครับลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับอยู่ณขณะนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้ว่าจังหวัดที่ท่านอยู่อุณหภูมิสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับก็ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกับนายเอกได้นะครับสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับก็มีความคืบหน้าข่าวคราวมาฝากกับทุกท่านนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ถ้าใครมีข้อสอบถามสงสัยอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคำถามนะครับ ทิ้งข้อสอบถาม ทิ้งคอมเมนต์ พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นายเอกก็ต้องขอตัว ลากับทุกท่านไปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ มาอัปเดตข่าวสารกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการแชร์ข่าวเช้านี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ